เนี่ย พอคลิปประกาศผลมันก็ error
นี่ครับทำการบ้าน นี่คือประกาศมสว
ตอนนี้ถึงกอล์ฟแล้ว
เข้าได้ปะ
My God
เฮ้ยเมื่อกี้ประกาศหัวหน้า อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่คลิกแล้วมัน error ไงหาทางเข้าทางอื่นอยู่
มันประกาศตรงนี้อย่างเดียวอ่ะ
เอาจริงเหรอ ม
เอัอ
นไม่ได้อ่ะ เนี่ยพอคลิกแล้วมันก็ error
มันเออแล้วแล้วมันเข้าไม่ได้เว็บแม่งล่ม
เนี่ยแต่พอคลิกเนี่ยมันก็ error
แล้วมันก็รัวครับ
เนี่ยเห็นปะพอตรงประกาศผลอ่ะ
เออว่ะ นี่ครับ หน้าคนกำลังลุ้นแบบกอดเสาเลยครับ
หัวใจจะวายตายแล้ว
เนี่ยคนชิวคนนี้คนชิวชิวไม่ไม่ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรทำ
สี่ปทุมครับ เมื่อกี้มีเว็บก็ไม่ยอมเข้า
จีมาดู จะได้ตรวจเช็คว่าติดหรือเปล่าไอ้สิปทุม
เฮ้ยมันเป็นเว็บอะไรอ่ะ มันประกาศอะไรเหรอ
ไม่ประกาศสมัครสมัครโควต้าพิเศษ
สมัครยัง
จริงมันไม่ต้องโควต้า
สมัครยัง
อย่างรอรอ
ได้ปะ
ไม่ได้ error หมดเลย
อะไรวะ โอ้อุตส่าห์เข้าถึงหน้านี้เนี่ย
Going on
คนนี้เขียนอะไรไหม เขาห้องเรียนมันจะเขียนอะไรวะ
เฮ้ยเขาเขาเอากระดาษมาให้คนเนี้ย
จริงเหรอไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มึงอะไร
ถ้าเขาหาเรื่องแบบสังเกตว่าเวลาเขาเรียกอะเขาจะชอบอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เขาแบบเขาเห็นหลายรอบแล้วเวลาเรียกใช่ป่ะ บางทีอะเราเขาอะเขาว่ายังไง
เฮ้ยหยุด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 กอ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 
เราอยู่เหนือเขาแบบ คือเขาเราเรา
ขึ้นเริ่มหายใจ
เราต้องทำให้เขาอะสมมติว่า แบบว่าโซ่กินขนมไหมแบบสั่งอ้อกินขนมไหมอ้อก็หยิบขนมให้แล้วโซ่ก็หยิบหานะโซ่กินขนมไหมก็
เหมือนจะเคยเห็นภาพนี้
จริงๆนะแล้วแบบ
ไม่ให้มึงกินนะ
เวลาทำอะไรเงี้ยแล้วแบบ
What's going on
ชอบ ให้รู้ไม่ค่อยได้
โอเค มีอะไร
จัดไหม
อ้าวไม่พบข้อมูลในระบบอะไรวะเนี่ย
แต่มันต้องรู้ไหมอะ
คนนี้ล่ะ คนนี้ต้องแบ็คสักสี่อัน
อะไรวะ
วีรกรรมเยอะคนเนี้ย
เช็คช้า
เฮ้ยทำไมอันนี้กระดาษ
อย่า error ดิ
คืออะไร
เปล่า อ๋อ อันนี้กระดาษเปล่าอ่ะ
อย่า อย่า
error ชัวร์
ติดเหรอ
อะไร
ไม่ใช่มันเข้าได้แล้ว
เข้าได้แล้ว
เฮ้ยเขาได้แล้วเหมือนกัน เฮ้ยซอเขาได้แล้ว
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
มึงกันเลยมึงกันเลยมึงกันเลย
ไม่เอามึงก่อน
นี่
หัวใจกูจะวาย
ต่อไปก็เขียนนี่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 มึงมึงไม่ไม่ไม่ช่วงวันนี้
อันแรกวะอันแรกวะ อันแรกวะ อะไร
ต้องต้องเข้าไปเนี้ยอันเนี้ยเห็นปะ
อ๋ออันนี้ใช่ปะเข้าเข้าตอน
อันไหนทราย
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ค่อยกินอีพี
เข้าตอนสมัครอะปอ
เฮ้ย
ส้มเข้า
ตรีอะ
เลขที่สอบแล้ววะ
เลย เดี๋ยวเขาลุ้นกับส้มดีกว่าสนุกดี
พิมพ์แค่เลขที่บัตรประชาชนมึง
ส้มจะดีใจยังไง
บัตรประชาชนมึงอะ
เราก็จะเข้าใครวะ
ของมึง ไม่เอาของกู เข้าใจว่าแค่เข้าเว็บอะ เอาง่ายๆคือแค่เข้าเว็บนะ ชื่อต้องเขียนมาหาเลย
เอาได้เหรอ
ลบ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 
เขาได้ยังส้ม
ได้แล้ว
เขาดูอันไหน
เออเลย <laughs> กูว่ากูไม่ติดชัวร์ว่ะ
เฮียเป่าดิกูอยากรู้
มันนานอะมึงดูดิ
แล้วตรงไหนวะเนี่ย
นี่เปล่าเนี่ย
เอาเปิดเพลงที่กูร้องได้มั่งพี่ว่าลม
อันเล็กๆเนี่ย น้องอ่ะ
เพลงอะไรวะมึง
ไม่มีอ่ะ
เขาได้ไหมเขาได้ไหม
ใช่แล้วกดตรงไหนต่อ
ไหนเดี๋ยวเขาก็ให้
ตรงไหนอะที่มีไฟล์ พี ดี เอฟ อะอยากดู พี ดี เอฟ
เฮ้ยสัญญาณหาย
เอาดีหายไปแล้วมึง
ทิ้งโทรศัพท์ทิ้ง
มึงนานดูดิ error แน่เลย
ส้มมันนี่คลิกทีเดียวใช่ปะ
อืม
มันไม่เห็นวิ่งเลยอ่ะ เข้าไปคำว่าประกาศผลอ่ะ
ประกาศผล อุ้ย อุ้ย
สัญญาณ
เฮียของมึงอะอีกอันนึงอะ
มาเร็วฉันเอาของมึงก่อน
นี่ก็ดูแล้วไง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ถูกแล้วเนี่ย ไม่ไม่เนี่ยสอบสอบเข้าถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะของมึงอะ
ของมึงอยู่ไหนอ่ะ
ของกูอยู่หน้านี้ไงเนี่ยกูอยู่หน้านี้
เนี่ยกูใช้ไวใช้ สามจี นะไม่ใช่ Wi-Fi
นี่บอก
หนูนะครับใช้ สามจี ครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
สามจีค่ะไม่ใช่ Wi-Fi
สามจี ครับไม่ใช่ Wi-Fi ครับแต่แม่งอืด
ใช่
บรรยากาศดีเวอร์ไปปะเฮ้ยวันนี้โรงเรียนเราบรรยากาศดีเวอร์ไปปะเป็นสัญลักษณ์แห่งการแห่งไอ้นี่สิ่งที่ดีจะเข้ามา
ช้ามาก error เก่ง เป็นสิ่งดีๆสัญลักษณ์
โซ่เปิดได้ยังเปิดได้ยัง
ดูกันเองเถอะแล้วว่า
มาได้ยัง
ยังยังยังไม่มา
อันนี้อันนี้รออยู่ครับกำลังเป่าครับนี่ครับตรงนี้
เออเลิกไปแล้ว
เป่าไหนที่ทราย
ตรงนี้ สีสีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้า
เออเลิกไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้อัดได้นานๆเลยเนี่ยสี่กิก
มัน error แล้วนะเว้ยมึง หน้ามึงจะเป็นอย่างนี้ครับหน้ามึงจะเป็นอย่างนี้
มันยังครับ หน้าจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เหงื่อแตกซกครับ
หน้าเป็นอย่างเงี้ยโซกเลยอะโซก
เออเลิกวะ
โซกเขาได้ปะ
เออเลิกแล้ว
มันมันยังไม่มา
เอาครับไปแล้วครับหนึ่งลายเรือนี้
ขอทิ้งหน่อยดิ
กด enter
นะครับ
เออเลิกไปแล้ว
ใหม่ไหม
ไม่ครับ <laughs> เราจะรอนี้เป่าครับรอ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 
เปลี่ยนทิ้งดิโทรศัพท์ซื้อมาเข้าเน็ตก็ไม่ได้
ไกลยังไกลยังครับ
อยู่แถวๆ
ก็ยังเหมือน
เนี่ย
ใกล้ๆห้อง
เดิมครับก็ยังเหมือนเดิมยัง
ทิ้งไปพร้อมมานี่เลย
สุชาดา
เหมือนเดิม อ้าวนุชปิดไหม
เริ่ม
เออเลิก
เออเลยครับ
ไปแล้ว
สามจี ไปแล้วครับสองเรื่อง <laughs> เหลือ Wi-Fi ครับอยู่ครับ Wi-Fi แม่งเล่นได้
อ่ะใส่ใส่ของแกด้วย
ลบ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 
อ่ะ
หนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้า
เมื่อกี้ของโซ่ไปไหนแล้ววะ
ว่ามา
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้า
ชิบหายโดนคนสำคัญด้วย
ฮะ
ลบลบหนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์สองสอง เจ็ดหกศูนย์สี่
วิศวะวิศวะ
เลขแปลกๆว่ะ
วิศวะนี่เผื่อมีเพื่อน
แปลกเหี้ยเนี่ยปกติสุดละของมึงอะแปลก
<laughs>
ของกูเฮ้ย
อ้าว
นี่ครับอ่านครับการสื่อสารล้มเหลวกูรอมาตั้งนานมึงทำอย่างนี้เหรอ
สามจีไวกว่า
ไม่เป็นไร
สามจีล้มเหลวไวกว่า
เรากดใหม่ครับค้นหา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลบลบชื่อออกลบชื่อออก
เอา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 ของกูเหรอ
ลบชื่อออก
เอากูกดผิดเออลืมลืม
สามจีล้มเหลวไวกว่ากล้าพูด
กล้าพูดขออีกรอบครับ ขออีกรอบครับ
มาแล้วมาแล้ว
ส้มส้มแป๊บนึงนะ
หรือเปล่า เดี๋ยวนี้อ้าว
ตะโกนแหกปากแล้วปวดหัวว่ะ
อ้าวแล้วอันนี้ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาของมึงใหม่เอาของมึงใหม่
อ้าว
เอาของมึงใหม่
อ้าวมึงต้องอ้าวทำไมอันนี้มันเพิ่งโหลดใหม่วะ
ไม่รู้อะ
อันนี้ของมึงปะเนี่ย
เออนี่ของกูกดกลับกลับกลับหน้าเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก็ได้มันมัน
ทำไมมึงต้องปักของกูก่อน
ไม่เป็นไรเลยมันมาไกลเนี่ยนิดนึง
มึงเข้าใจปะ ถ้ามันขึ้นตรงนี้ว่าถ้ากูสอบไม่ผ่านมันจะเขียนสีแดงๆว่าสอบไม่ผ่าน
จริงเหรอ
เออ
ไม่มีการไอ้ไม่ไม่มีไม่ได้สอบสัมภาษณ์
ไม่ได้มีไม่ใช่มีสอนผ่านนะเขียนเลยอะสอบไม่ผ่าน
จริงเหรอ
เออ
เอาอีเหี้ยหัวคุย
ดูหน้าครับหัวควาย
มึงอย่าถ่ายสิ
เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อน
อ้าว error
ไปนะครับ error นะครับ
error แล้ว error
error ครับ
บอกแล้ว สามจี ไวกว่า ถ้ามัน error มันก็ error ไวกว่า เด็ดจริง
เออเออเออมันเออไปก่อนวะ
ใช่ไหม มันจะบอกก่อนว่าเป็นยังไง
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเราอ่าน error ผิดเปล่ามันอ่านว่า error
อ้าว
error
yeah
error
อ้าว
error
เอาใหม่เอาใหม่เข้าเว็บใหม่ก็ได้ปะ
เฮ้ยประกาศหัวนึงก็ error อีกหรอกแหม error เริ่ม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 
รอสี่โมงไหมอะ
สี่โมงแม่งอาจจะหนักกว่าเดิม
เขาว่าสี่โมงสี่โมงอาจจะหนักก็ได้นะแบบ
เออตอนนี้กำลังเพิ่ง นี่ครับเพิ่งบ่ายเอ้ยบ่ายยังวะ อ๋อกำลังกำลังบ่ายสาม
บ่ายสามครึ่งก็ได้
แต่ปรากฏว่า แม่งบอกประกาศแล้วพอทุกคนก็แห่กันเข้าไปดู แล้วก็เกิดอาการฟิวแตกเข้าไม่ได้ครับ
เออ
นี่นี่นี่ครับโรงเรียนเรากำลังมีกีฬาสี เขาทำอะไรกันไม่รู้ไม่เคยไป แบบเสริมสวยอะเสริมสวย สบายใจมาก ไปนะครับนอนครับหนึ่งลายหนึ่งลายนอนมาแล้ว
ดูส้มก่อสอง
นี่ครับคนเครียดครับเข้าไม่ได้สักทีทำยังไงก็เข้าไม่ได้เข้าได้ปะ
ไม่รู้ว่ามันมันโหลดนานอ่ะ
อ่ะ อันเดียวกูปะ
ไม่ใช่
มันเข้าไม่ได้สักทีครับ
error
มันเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้
เหมือนจะได้เลยเมื่อกี้
แกขอบคุณมาก
error ไปแล้วอ่ะ เข้าเว็บใหม่วะ
อันไหนอ่ะ
เข้าเว็บใหม่
ก็เข้าอันอันเดิมอ่ะอ่า
มัน error
นะครับนี่นี่คือบรรยากาศการเปิดอะไรนะ ผู้ผู้มีสิทธิ์สัมภาษณ์ สอบสอบสอบข้อเขียนผ่านของมสวบรรยากาศมันจะเป็นแบบเข้าไม่ได้
สัญญาไอ้ Wi-Fi หลุด
เข้ากรอกคอรหัสใหม่ อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ติดโควต้าศรีปทุมพัทยา เค
ได้เสมอ
พัทยาพัทยาเฮ้ยไปเออไปกับกูดิ
อ๋อ
ได้เลยไปไปไป
พัทยาพัทยา
บานาน่าโบ๊ท
เออบานาน่าโบ๊ท
โอ้ยเราสะใจเลยมึง
เออ
รอสองชั่วโมง
เสือ
ได้
เอาใหม่ครับเข้ามาได้ใหม่ครับ
ได้ ยังไม่ประกาศผลเลยเนี่ย
เข้าไม่ได้สักทีครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรา สามจี ปิดไปแล้วครับนอนกองอยู่นี่
สามจีมันกองมาแล้วอ่ะ
สามจี ปิดไปแล้วครับ
นี่ยังยังไม่ละความพยายามแต่ก็ <laughs> แค่จะถดถอยแล้ว
คนที่สมัครไง
นี่ไงครับนี่เขาก็ยังท่าเดิมครับกอดเสาด้วยครับ
สาวด้วยความกังวล
กอดเสาเลยครับ มันไม่ได้สักทีไม่รู้จะทำยังไง นี่ครับ ชื่อนุชครับกำลังอ่านโดจินอยู่ครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่รู้จริงเหรอ
บ้าสแลมดัง
ไม่ใช่สแลมดัง โหถ้าใครเอาโดจินเข้ามาโรงเรียนนี่สุดยอดมาก
มันอ่านไงมันอ่านหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้า
หลังไปหน้า
หลังไปหน้า
ตูนพูดนี่เลยอ่ะหลังไปหน้า
แรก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 นี่ครับเขากำลังปั่นงาน เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไงมั่งเนี่ย
ไม่ต้องห่วงมันถ้ามันได้เดี๋ยวมันก็ได้ไง
อัปปะจะไปเฮ้ถึงครึ่งแล้วครับ รอมานานมากแม่งเพิ่งถึงครึ่ง Wi-Fi Wi-Fi
ได้
เหงื่อครับ
ไปโรงเรียนมันจะแบบ double กาก